สวัสดีแรงงานไทยภาคเกษตรกรรมในประเทศอิสราเอลทุกท่านค่ะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยหน่วยงานด้านประชากรและตรวจคนเข้าเมือง และศูนย์ให้บริการข้อมูลแรงงานต่างชาติภาคเกษตรกรรม เพื่อเผยแพร่แนวทางปฏิบัติเพื่อความปลอดภัย กรณีเกิดการโจมตีด้วยจรวดและขีปนาวุธ จะทำอย่างไรในระหว่างเกิดการโจมตีด้วยจรวดและขีปนาวุธ กองกำลังบัญชาการรบส่วนหน้าอิสราเอลทำหน้าที่ปกป้องพลเรือนทั้งในสถานการณ์ปกติ และสถานการณ์ฉุกเฉิน ในกรณีที่ท่านได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อน หรือไม่ตรงกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ ขอให้ท่านยึดข้อมูลและปฏิบัติตามคำแนะนำที่กำหนดบนเว็บไซต์ของกองกำลัง โดยท่านสามารถสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของกองกำลัง และรับข้อมูลข่าวสารได้อย่างง่ายดาย เมื่อท่านได้รับสัญญาณเตือน ให้รีบเข้าไปในที่หลบภัย ภายในเวลาที่กำหนดของเขตที่รับเตือนภัย และอยู่ในนั้นเป็นเวลา 10 นาที ท่านต้องคอยฟังสัญญาณเตือนเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆ โดยสัญญาณเตือนไซเรนจะทำงานเมื่อเกิดเหตุอันตรายเท่านั้น ท่านต้องมั่นใจว่าท่านเข้าไปยังที่หลบภัย ภายในเวลาที่กำหนดตามเขตเตือนภัยของท่าน สำหรับเขตเตือนภัยในแต่ละเมือง ท่านสามารถสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอเพื่อเช็คได้ที่นี่ ให้รอในที่หลบภัยเป็นเวลาอย่างน้อย 10 นาที เนื่องจากอาจมีความเสี่ยงจากเศษกระสุนและการระเบิดเพิ่มเติม คำแนะนำเพื่อความปลอดภัย หากท่านอยู่ข้างใน ให้ท่านรีบเข้าไปยังที่หลบภัยต่างๆ และปิดประตูและหน้าต่างให้สนิท ที่หลบภัยต่างๆ ได้แก่ ห้องนิรภัย หลุมหลบภัยสาธารณะ ปล่องบันไดด้านใน หรือห้องที่อยู่ด้านในตึกอาคารที่ไม่ติดผนังภายนอกอาคาร หรือมีหน้าต่าง หรือช่องเปิดต่างๆ น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คำแนะนำเพื่อความปลอดภัย หากท่านอยู่ข้างนอก หากท่านอยู่ในพื้นที่ในเมืองหรือพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้าง ให้ท่านรีบเข้าไปในตึกอาคารที่อยู่ใกล้ที่สุด แต่หากท่านอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ให้ท่านนอนหมอบราบกับพื้น และปกป้องศีรษะด้วยมือของท่าน คำแนะนำเพื่อความปลอดภัย หากท่านอยู่บนรถยนต์ สำหรับพื้นที่ในเมืองหรือพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้าง ให้ท่านรีบจอดรถข้างถนน และเข้าไปในอาคารที่อยู่ใกล้เคียง แต่หากท่านอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ให้ท่านรีบออกจากรถยนต์ นอนหมอบราบกับพื้น และปกป้องศีรษะด้วยมือของท่าน แต่หากท่านไม่สามารถออกมาจากรถยนต์ได้ ให้จอดรถข้างทาง หมอบตัวลงในรถต่ำกว่าหน้าต่าง และรอในรถ 10 นาที คำแนะนำเพื่อความปลอดภัย หากท่านอยู่บนรถสาธารณะ หากท่านอยู่บนรถเมล์ในเมือง ให้ท่านลงจากรถ และเข้าไปยังตึกอาคารที่อยู่ใกล้เคียง แต่หากไม่สามารถลงจากรถได้ ให้หมอบต่ำกว่าหน้าต่าง และปกป้องศีรษะด้วยมือของท่าน แต่ถ้าหากท่านอยู่บนรถเมล์หรือรถไฟที่เดินทางระหว่างเมือง ให้ท่านหมอบต่ำกว่าหน้าต่าง และปกป้องศีรษะด้วยมือของท่าน สิ่งสำคัญที่ท่านต้องรู้คือ ท่านต้องทำตามแนวทางปฏิบัติเพื่อความปลอดภัย โดยไปยังที่หลบภัยอย่างรวดเร็ว ด้วยความระมัดระวัง ไม่ควรชักช้าหากไม่จำเป็น และควรอยู่ห่างจากวัตถุต้องสงสัย หากท่านพบเห็นเศษกระสุนบนพื้น อย่าเข้าใกล้ แต่ให้แจ้งกองกำลังรักษาความปลอดภัยหรือตำรวจ และไม่รวมตัวกันในพื้นที่ที่มีขีปนาวุธตก ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อตัวท่าน เนื่องจากเป็นไปได้ที่จะมีเศษหรือซากขีปนาวุธ และอาจเกิดการยิงขีปนาวุธเพิ่มเติมในภายหลัง ในพื้นที่โล่งแจ้ง ท่านควรจะหมอบลงกับพื้น เนื่องจากหากท่านยืน มีโอกาส 100% ที่จะได้รับบาดเจ็บ หรือหากท่านนั่ง จะมีโอกาส 85% ที่จะได้รับบาดเจ็บ ในขณะที่ท่านหมอบนอนราบกับพื้น มีโอกาสเพียงแค่ 10% ที่จะได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้ยังมีเอกสารที่ชี้แจงแนวทางปฏิบัติสำหรับแรงงานเพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งท่านสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ท่านต้องแน่ใจว่าท่านมีเบอร์ติดต่อฉุกเฉินต่างๆในประเทศอิสราเอล ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ท่านสามารถติดต่อหน่วยงานต่างๆได้ดังนี้ 100 สถานีตำรวจอิสราเอล 101 หน่วยช่วยเหลือฉุกเฉิน 102 หน่วยดับเพลิงและกู้ภัย 103 บริษัทการไฟฟ้า 104 กองกำลังบัญชาการรบส่วนหน้าอิสราเอล หรือพิคุดคาวเวฟ และ 106 เทศบาลท้องถิ่น เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือท่าน โปรดติดต่อเราทันทีหากท่านต้องการความช่วยเหลือ ศูนย์ให้บริการข้อมูลสำหรับแรงงานต่างชาติ โทรศัพท์หมายเลข 1700707889 หรือส่งข้อซักถามทางออนไลน์ โดยสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ